สวัสดีครับท่านผู้ชม ในปัจจุบันนี้เราพบว่ามีประชาชนคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับที่มีภาวะโรคอ้วนลงพุง ซึ่งเป็นดัชนีชี้ให้เห็นถึงปัญหาสุขภาพต่างๆที่ติดตามมาอีกหลายประการ ในขณะที่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีภารกิจในการที่จะต้องดูแลทุกสุขของประชาชนคือบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือตำรวจ ในจำนวนนี้เป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวก็มีปัญหาเกี่ยวกับโรคอ้วนเช่นเดียวกัน ปัญหานี้นะครับท่านผู้ชมหากจะมองกันผิวเผินแล้วนี่ดูเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวซะมากกว่าเพราะเป็นเรื่องของความอ้วน แต่แท้ที่จริงแล้วนี่หาเป็นเช่นนั้นไม่ กลับกลายเป็นปัญหาขององค์กรเป็นปัญหาของชาติไปแล้วสำหรับโรคอ้วน ที่จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ และการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในแต่ละหน่วยนั้นๆอย่างมากมายเลยทีเดียวในส่วนของกรมตำรวจที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้ก็มีตำรวจที่อ้วนจำนวนไม่น้อย ก็ยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ วันนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะขอนำท่านผู้ชมมาพบกับตำรวจนายหนึ่ง ที่เคยมีชีวิตที่อันแสนจะอึดอัดกับภาวะ ความอ้วนลงพุง ว่าตำรวจท่านนี้วันนี้เนี่ย เขาจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับโรคอ้วนของเขานี่อย่างไร นะหรือว่าเขาจะปล่อยให้ตัวเองต้องมีสภาพอ้วนอย่างนี้ต่อไป หรือเขาจะปฏิวัติตัวเองให้ตัวเองเนี่ยหันมาเป็นตำรวจที่มีคุณภาพ ทั้งกายวาจาใจโดยเฉพาะร่างกายเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างไร จะขอเชิญชวนท่านผู้ชมไปพบกับชีวิตของดาบตำรวจนายหนึ่งก็คือดาบตำรวจวิโรจน์มนเทียนทองนะครับที่อยู่สภ.เมืองนครราชสีมาเขาเป็นผู้หนึ่งที่โดดมาอยู่ในมีมรสุมชีวิตโรคอ้วนนี่ รุมเร้าก็อยู่ตลอดเวลาวันนี้เขาเป็นผู้หนึ่งครับที่จะเป็นผู้ที่อาสานำชัยสู่การชนะโรคอ้วนในตัวเขาเองเขาจะสู้ได้หรือไม่ได้อย่างไรเดี๋ยวไปชมกันครับท่านผู้ชม